ครับมื้อนี้เช่นเดิมเช่นเคยครับพ่อพามเจ้าเก่า เฮ้ยกูด่ะ พ่อพามนี่มือจอน้ำบาดาลนะครับ นี่เทคนิค ของพ่อพาม ในการหาแหล่งน้ำนะครับ ว่าหม่องใดมันมี นะครับ เริ่มต้นเฮา คาดการณ์ว่าเฮาจะได้หม่องใดเฮาก็บอกเพิ่นเพิ่นสิย่างหา ตาน้ำ
มีอยู่แล้วนี่
ครับ นี่ละ
ไปใช้บาทนี่
พ่อพาม นะครับหม่องนี้ละได้หม่องมักเลาะๆนี่ได้พ่อเลาะๆหิมๆได้บ่
หิมบ่ได้
หิมบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้พังเลย เราบ่ได้คันดินไม้ปานนี่
ทางก็สร้างมันแล้ว
บ่แล้วพังมันโค้งหล่มเลย
อ๋อ
พังทับ
เออ เออ ได้ก็ได้ทึ่งๆไปละติ
เครื่องบ่ได้หาเบิ่ง
งาน พอพามาได้หมองนี้ว่าซั่นนี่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  นะครับก็ห่างจาก ขอบดินที่ถมไว้นี่ประมาณ จากสามเมตรนะครับ ขึ้นมา ถ้าขึ้นมาหลายมันก็เบียดพื้นที่เฮา
เรียกเนี่ย มันเสือรถใต้จังซั่น
เราใต้ก็ได้ครับเราใต้ก็แห้งดีแล้ว
หายามรถใต้หันเฮ็ดง่าย
ครับ อย่าเมืองว่าลุยขี้ตมเด้ ขี้ตมก็สร้างเถอะว่าล้างเอาก็ได้ดอก
อืม
ครับเอาเดี๋ยวได้จังได้สิให้เบิ่งกันใหม่ครับ